ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีนะครับผมเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับสำหรับใครที่เป็นสาย True Money Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมจะถอนเงินให้ดูด้วยนะครับจะสอนตั้งแต่เริ่มการสมัครการใช้งานแล้วก็การถอนเงินเลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับแอปที่ผมจะมาอัปเดตวันนี้นะครับแล้วก็จะสอนเพื่อนๆนะครับในการหาเงินฟรีจากแอปนี้นะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยมันชื่อว่า Dong Bao นะครับตอนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่อย่างเป็นทางการแล้วนะครับมีชื่อว่า l e s w o r d Dong Bao นะครับก็สามารถไปค้นหาชื่อได้นะครับตามที่ผมขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือหรือจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้เนาะนี่คือชื่อแอปนะครับผมที่เขาได้ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันนะครับก็ไปอัปเดตเวอร์ชันได้เนาะที่ Google Play Store นะครับสำหรับแอปนี้มือถือ Android ใช้งานได้เนาะในส่วนของ iPhone หรือว่าระบบของ iOS เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันยังเล่นได้หรือเปล่าหรือว่ามันมีเวอร์ชั่นของ iPhone เข้ามาหรือเปล่านะครับผมลองไปค้นหาชื่อดูถ้าค้นหาแล้วไม่เจอก็แสดงว่าเล่นได้แค่ Android นะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูวิธีการสมัครนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรกดไปที่เมนูที่3นะครับด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับจะมีคำว่าฉันอยู่นะครับกดเข้ามานะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้จะมีในส่วนของคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับก็ให้เรากดเข้าสู่ระบบนะครับเป็นการสมัครสมาชิกนั่นเองสำหรับวิธีการสมัครนะครับมี2วิธี1เป็น Facebook 2เป็น Google นะครับ Google เนี่ยก็คือการสมัครด้วยอีเมลนะครับแล้วก็สมัครผ่านอีเมลของเราได้หรือว่าจะเลือกเป็น Facebook ก็ได้นะครับโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับถ้าใครอยากจะรับคะแนนเริ่มต้นสำหรับการใช้งานของแอปนะครับก็ให้เราเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าใส่รหัสเชิญนะครับก็ให้เรานะครับใส่รหัสเชิญลงไปนะครับสำหรับรหัสเชิญใครที่ยังไม่มีนะครับก็ดูรหัสเชิญทางด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะขึ้นรหัสเชิญไว้ให้เนาะก็ฝากเพื่อนๆนะครับใส่รหัสเชิญกันด้วยนะครับเพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับแอปนี้นะครับผมมีทั้งหมด3เมนูด้านล่างเลยจะเป็นหน้าหลักนะครับงานแล้วก็ฉันนะครับให้เรากดไปที่หน้าหลักนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการอ่านข่าวนะครับหมุนวงล้อนะครับดาวน์โหลดแอปตอบแบบสอบถามแล้วก็ดูวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมจะสอนว่าตรงไหนคืออะไรนะครับในส่วนของหน้าหลักนะครับตรงนี้จะเป็นการอ่านข่าวนั่นเองนะครับในส่วนของข่าวเนี่ยเราสามารถอ่านข่าวไหนข่าวหนึ่งก็ได้นะครับอ่านไปเลยนะครับข่าวใดก็ได้นะครับผมเป็นการสะสมคะแนนนะครับให้เราเลือกข่าวนะครับผมพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เราสังเกตด้านบนซ้ายมือตรงนี้จะเป็นวงกลมนะครับในการนับคะแนนจากการอ่านข่าวถ้าขีดสีส้มนี้เต็มวงกลมแล้วนะครับมันจะเป็นกล่องให้เรากดรับคะแนนวิธีการนะครับก็ให้เราทำการเลื่อนนะครับผมเลื่อนแบบนี้นะครับให้ขีดสีส้มเนี่ยมันเต็มหลอดนะครับผมถ้ามันเต็มหลอดแล้วเราจะกดรับคะแนนนะครับผมวิธีการอ่านก็ประมาณนี้นะครับถ้าเราเลื่อนลงมาแล้วเนี่ยด้านบนเนี่ยมันจะมีคำว่าเข้าชมแล้วก็พูดคุยเนาะให้เราเปลี่ยนนะครับผมแล้วเราก็เลื่อน นะครับผมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้เลยนะครับวิธีการทำง่ายๆนะครับผมไม่ยากนะโอเคนะครับพอเราเลื่อนขีดสีส้มเต็มวงกลมแล้วเนี่ยมันจะเป็นกล่องสมบัติแบบนี้นะครับก็ให้เราทำการกดรับตรงนี้เลยนะครับผมกดรับไปนะครับพอเรากดรับไปแล้วเนี่ยก็จะได้รับเป็นคะแนนขึ้นมาแบบเมื่อกี้เลยนะครับในส่วนของคะแนนนะครับจะเป็นการสุ่มคะแนนให้เรานะครับซึ่งในแต่ละครั้งเนี่ยคะแนนจะได้ไม่เท่าเดิมนะครับผมก็ให้เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจากการอ่านข่าวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับสำหรับด้านบนขวามือตรงนี้นะครับมันจะมีในส่วนของถุงเงินนะครับเป็นถุงเงินเหรียญทองเนาะก็ให้เรากดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่เมนูที่2นะครับผมก็เป็นอันเดียวกันเนาะสำหรับหน้านี้นะครับก็จะมีในส่วนของการเช็คอินนะครับเป็นเมนูงานนะครับผมด้านบนนะครับจะเป็นชวนเพื่อนและก็งานนะครับตรงนี้จะเป็นการเช็คอินนะครับเพื่อที่จะรับคะแนนในแต่ละวันนะครับเราสามารถกดเช็คอินได้เพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มเติมนะครับจากการเช็คอินรายวันนะครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของงานที่จำกัดเวลาเนาะอันนี้เป็นภารกิจนะครับที่เราสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้นะครับอยู่ที่ 10,300 บาทนะครับสำหรับกิจกรรมอันดับเงินสดนะครับเป็นการเชิญเพื่อนนะครับติดอันดับของอันดับ 1-10 นะครับผมถ้าเราทำกิจกรรมติดอันดับได้เขาก็จะมีเงินรางวัลให้กับเรานะครับรางวัลเงินทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 10,300 บาทเลยนะครับผมก็ลองเข้าไปร่วมสนุกได้นะครับต่อมานะครับผมเป็นในส่วนของงานประจำวันนะครับหรือว่าภารกิจประจำวันอันนี้เราสามารถทำได้ทุกวันเนาะสำหรับภารกิจนะครับผมจะพาไปดูนะครับผมนี่นะครับผมจะขีดไว้ให้เลยตรงนี้นะครับอันแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดเกมดาวน์โหลดแอปอะไรต่างๆเข้ามาใช้งานเพื่อที่จะเก็บคะแนนเพิ่มเติมนะครับผมจากการที่เราดาวน์โหลดเกมหรือว่าดาวน์โหลดแอปต่างๆมาเนี่ยเราจะต้องทำภารกิจจากการที่เราดาวน์โหลดมาด้วยเนาะเขาจะมีภารกิจให้เรานะครับผมเราก็เข้าไปทำเพื่อที่จะได้รับคะแนนตามภารกิจที่เขากำหนดนะครับนี่ครับก็มีหลายแอปหลายเกมมากๆนะครับลองดาวน์โหลดดูเนาะอันที่2นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดแอปเหมือนกันดาวน์โหลดแอปเหมือนกันนะครับผมก็ลองเข้าไปทำลองเข้าไปดาวน์โหลดดูอันนี้ก็น่าจะเป็นการดาวน์โหลดเกมเหมือนกันเนาะต่อไปนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของแบบสำรวจนะครับผมแบบสำรวจเนาะหมุนวงล้อนะครับเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็โบนัสจากแบบสอบถามนะครับผมต่อไปนะครับผมก็เป็นการโต้ตอบนะครับเพื่อรับรางวัลอยู่ที่ 10,000 คะแนนเลยนะครับก็ลองเข้าไปทำดูได้สำหรับภารกิจตรงนี้นะครับต่อไปเป็นหัวข้อการชวนเพื่อนนะครับสำหรับการชวนเพื่อนตรงนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมอยู่นะครับผมอันนี้คือกิจกรรมเนาะกิจกรรมนี้ก็จะหมดเขตอีก10วันนะครับอีก10วัน22ชั่วโมงจะหมดเขตนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับการเชิญเพื่อนนะครับรับคะแนนนะครับสูงสุดอยู่ที่ 300,000 คะแนนเลยแต่ถ้าเรานะครับอยากจะเชิญเพื่อนนะครับเราจะต้องกดตรงนี้นะครับคำว่าคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลด้วยว่าคุณเนี่ยจะแนะนำไปในรูปแบบไหนช่องทางไหนอย่างไรนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลนะครับคุณจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็สามารถถอนเงินได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับกฎของการแนะนำเพื่อนนะครับก็ดูตรงนี้ได้เนาะมีทั้งหมด3ข้อนะครับทำอย่างไรถึงเราจะได้รับคะแนนเต็ม 300,000 คะแนนนะครับผมตรงนี้เลยสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของกฎกิจกรรมนะครับตรงนี้เนาะกดเข้าไปนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็จัดอันดับ1ถึง10นะครับอันดับ1เนี่ยรับสูงสุดถึง 105 ดอลลาร์นะครับก็ 3,000 กว่าบาทนะครับผมแล้วก็อันดับ 2 70นะครับอันดับ 3 45นะครับอันดับ 4 30นะอันดับ 5 20 อันดับ 62นะครับอันดับ 70 อันดับ 78นะครับผมอันดับ 8 5 ดอลนะครับอันดับ 9 3.5 ดอลลาร์เนาะเป็นค่าเงินดอลลาร์นะครับถ้าเราติดอันดับทั้งหมดตามนี้นะครับเราก็จะได้รับเงินดอลลาร์ตามนี้เลยนะครับก็ลองไปทำดูเนาะในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับกิจกรรมนี้ก็เป็นการเชิญเพื่อนนะครับครองอันดับนะครับถ้าเราแนะนำเพื่อนได้มากที่สุดเราก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินรางวัลตรงนี้ไปนะครับสำหรับ 800 ด้านบนขวาตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการดูวิดีโอทุก 1 ชั่วโมงนะครับรับ 800 คะแนนไปฟรีๆเลยนะครับต่อมานะครับผมเป็นเมนูฉันนะครับในส่วนของเมนูฉันตรงนี้จะเป็นในส่วนของการไถ่ถอนหรือว่าการแลกเปลี่ยนคะแนนเป็นเงินเข้า True Money Wallet นะครับโดยการกดไปที่คำว่าไถ่ถอนนะครับเราสามารถดูคะแนนตรงนี้ได้นะครับว่าเรามีกี่คะแนนแล้วก็เป็นเงินกี่บาทตรงหน้านี้เลยนะครับผมสำหรับการถอนเงินนะครับผมก็มี 3 ช่องทางให้เราเลือกนะครับเป็น True Money Wallet นะครับ PayPal ค่าโทรศัพท์นะครับสำหรับ True Money Wallet นะครับเริ่มต้นที่ 100 บาทนะครับผมสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับสำหรับคะแนนที่จะใช้ในการแลกเปลี่ยนนะครับผมให้เราดูตรงนี้นะทุกๆอันนะครับผมทุกอันจะมีคะแนนบอกว่าต้องใช้กี่คะแนนในการแลกเปลี่ยนนะครับสำหรับ 100 บาทเนี่ยใช้อยู่ที่ 3 ล้านคะแนนนะครับในการแลกเปลี่ยนเนาะสำหรับ 100 บาท สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับผมใช้อยู่ที่ 60 ล้านคะแนนในการแลกเปลี่ยนนะครับตอนนี้เนี่ยผมมียอดเงินประมาณ 419 บาทนะครับผมจะทำการถอนเงินให้ดูนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับก็แนะนำนะครับถอนเท่าที่เรามีนะครับไม่ต้องเก็บสะสมไว้เยอะนะถ้าเราเก็บครบ100เนี่ยเราก็กดถอนเงินเลยนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าแอปเนี่ยจะจ่ายหรือว่าไม่จ่ายในอนาคตข้างหน้าแนะนำให้ถอนเท่าที่เรามีอยู่นะครับรายการ400 บาทเนี่ยมันไม่มีใช่ไหมครับผมก็จะถอนเป็น150แล้วกันเนาะเพราะว่า1วันเนี่ยมันถอนได้วันละ1ครั้งนะครับไม่สามารถถอนซ้ำได้นะครับผมก็วันละครั้งนะครับผมจะถอนประมาณ3ครั้งเนาะก็150 2ครั้งก็เป็น300นะครับแล้วก็เหลืออีก100ก็รวมเป็น400นะครับผมเดี๋ยวจะถอนไปเรื่อยๆแล้วก็จะมาสรุปยอดนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับว่ามันเข้าจริงหรือเปล่าใช้เวลากี่วันนะครับโอเคนะครับผมจะเลือกไปที่150ก่อนนะครับผมการถอนเงินนะครับมีกฎ4ข้อนะครับก็อ่านดูด้วยนะครับกดคำว่าเห็นด้วยนะกดเข้าไปนะครับการแลกเงินเนี่ยเขาจะมีช่องให้เรากรอกข้อมูลนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินทั้งหมด3ช่องนะครับก็จะเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัญชี True Money Wallet ที่เราจะใช้ในการรับเงินนะครับจะเป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้แล้วแต่เรานะครับเราใส่ลงไปไม่ต้องใส่คำนำหน้าเนาะใส่ชื่อแล้วก็นามสกุลแล้วก็ป้อนรหัสบัญชี True Money ของคุณก็คือเบอร์โทร True Money Wallet ของเราเนาะเบอร์โทรศัพท์ของ Wallet ที่เรานำไปสมัครผ่านแอป True Money Wallet เนาะเราก็เอามาใส่นะครับทั้งหมด10ตัวใส่ทั้ง2ช่องเลยนะครับโอเคนะครับผมพอเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกรุณาเช็คชื่อเบอร์โทรนะครับให้มันถูกต้องนะครับถ้าเราใส่ผิดแม้แต่ตัวเดียวนะครับในส่วนของเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันจะไม่สามารถรับเงินได้นะครับเขาจะไม่สามารถโอนเงินให้กับเราได้ควรที่จะใส่ให้ถูกต้องทั้งชื่อและก็เบอร์โทรของ True Money Wallet แล้วก็กดส่งได้เลยนะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดนะครับไปที่ ตรวจสอบนะครับผมกดเข้าไปตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินนะครับสำหรับการถอนเงินนะครับก็จะตรวจสอบใช้เวลาประมาณ 5 วันทำการนะครับไม่นับวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับก็การที่เราถอนเงินเนี่ยผมแนะนำให้ถอนในช่วงของวันจันทร์นะครับผมในวันจันทร์นะครับผมก็จะใช้เวลาการตรวจสอบประมาณ 5 วันเนาะถ้าเราถอนในช่วงของวันศุกร์นะครับมันจะไม่นับในวันเสาร์อาทิตย์นะครับมันจะไปเริ่มนับในส่วนของวันจันทร์นะครับการถอนเงินก็ถอนในช่วงของวันอาทิตย์ตอนประมาณ 5 ทุ่มหรือว่าเที่ยงคืนก็ได้นะสำหรับการถอนนะครับมันจะได้เริ่มนับตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปนะครับแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะไม่นับนะครับผมเพราะว่าเขาจะหยุดทำการเนาะให้เราถอนแล้วเราก็รอการตรวจสอบยอดเงินก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของวิธีการถอนเงินนะครับไม่ยากนะครับทุกคนลองทำแล้วก็ลองถอนเงินดูได้เลยนะครับในส่วนของแอป Dong Bao หรือว่าตามชื่อใหม่ตรงนี้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะถ้าคุณชอบการหาเงินฟรี True Money Wallet หรือว่าเหรียญคริปโตต่างๆก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ